ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
รออยู่ รออยู่
ครับ อัน J Dang อันที่ผมมันส่งหมายเลขบัญชีของทางวัดหรือว่าที่ J Dang รวบรวมมัน เดี๋ยวผมมาสิไปร่วมทุนสมทบทุนเพิ่นสร้างโบสถ์อยู่อันบึงโขงหลงแหม
มื้อใด
รวบรวมมาให้ผมบ่
มื้อใด บ่ได้บอก FC เฮาเลย เดี๋ยว J Dang ร่วมคือเก่า
ครับ ผมว่าสิไปวันเสาร์นี่นะครับ
เสาร์นี่
ครับ
เสาร์นี่
แม่นครับ
โอ้ย จังซั่นเฮ็ดจังใด J Dang สิได้โอนทำบุญนำส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ว่ายัง สิไปร่วมทำบุญนำเพิ่นวันเสาร์นี่นะครับ เพราะว่าต่อไปผมมีเวลาว่างจริงๆครับ ก็เลยสิไป
หรือว่าสิเอาบอกเบอร์ FC ให้เฮานำแหน่ เทื่อเพิ่นอยากตามนำเจ้า เบอร์โทร เบอร์อันนั้นนะ เบอร์ธนาคาร เอา เดี๋ยว J Dang เขียน
เบอร์ธนาคารดีครับ แล้วแป๊บนึง ค่ะ เดี๋ยวผมค้นหากันครับผม
ค่ะ หวยคุณยิ่งยงยังรออยู่เนาะ รอตัว
ครับ แป๊บนึง
ค่ะ ได้ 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 เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หวยคุณยิ่งยงกับเขางวดก่อน 9 วิ่ง 9 วิ่งไม่หลุดนะคะ
ครับ อันหมายเลขบัญชีครับ J Dang
ค่ะ ตัวไหนคะ
678
678 ค่ะ
5401
5401 ค่ะ
ครับ 453
453 ค่ะ
ครับ ธนาคารกรุงไทยครับ
กรุงไทย ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ครับ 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 นี่ครับ
กะชื่อยิ่งยง
บ่ครับ ผมเปลี่ยนชื่อเลยครับ
ชื่อว่าจั่งใด
คือในบัญชีมันสิขึ้นตอนนี้อยู่ธนาคารเขายังบ่ทันได้อัปเดตให้นะครับ ยังเป็นยิ่งยงคือเก่าอยู่ล่ะครับ เป็นยิ่งยงคือเก่าอยู่ล่ะครับ
ยังเป็น
แต่ว่า นามสกุลผมนี่สิเป็นหลานวง
หลาน
ครับ หลานวง
หลานลง
หลานวงครับ หอหีบ ลอลิง สระอา นอหนู วอแหวน งองู
หอหีบ
ฤาษีหารันครับ
หอหีบ เอาซ่าๆ หอหีบ
หอหีบ ลอลิง
ลอลิง
ครับ สระอา นอหนู
นอหนู
ครับ แล้วก็วอแหวน งองู
วอแหวน งองู หลานวง
กะลันครับ แม่นครับ หลานวงครับ ตอฤาษีกะลัน
จอพระฤาษีกะลันค่ะ นามสกุลหลานวงเนาะค่ะเนาะ โอนเข้าไปได้
แม่นๆๆ
ถ้ามัน ค่ะ ธนาคารกรุงไทย 6785041453 วัตถุประสงค์สิไปสร้างโบสถ์บ่ค่ะ
แม่นครับ มันสิสมทบทุนเพิ่นสร้างโบสถ์นะครับ
เนาะสมทบทุนสร้างโบสถ์
หาทุนซอยเพิ่นครับสร้าง ศึกษาพระศาสนาพระพุทธศาสนานี่แหละครับ
นามสกุล ค่ะนามสกุลหลานวงเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับครับ
นามสกุลหลานวง พ่อ
เห็นไหมครับพากันถือแม่บ่เมื่อกี้นี่
ค่ะ โอ้ยถึงยัง J Dang ช่วยไปเอง ค่ะ
ครับ
J Dang ส่วนเอง
อันพยายามเกาะติดเลขวิ่งบนผมไม่เลยมันบ่รู้ดอกถ้ามันได้ลุ้นวันหนึงดอกมันสิยาวยาวอยู่ครับ
มันบ่ได้หลุดที่ว่าหันบ่แม่นบ่
บ่หลุดดอก ครับมันบ่หลุดล่ะผู้ใดวิ่งได้เงินรวดแต่ยังบอกว่ามาออกกำลังกายแม่นเลยครับสองตัวบน
มันให้ 8กับ9แม่เนาะแม่นบ่
แม่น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 ครับ
เออมันก็ติดเก้าอยู่วิ่งบ่ผิดหวังเนาะ อ่า
ครับเลขวิ่งบ่ผิดหวังหรอกครับ
ค่ะงวดนี้ตัวใดเนาะบัดนี้
วันนี้ ได้4กับ5ครับ
สี่ แล้วก็ห้าค่ะ
ครับ วันนี้ข้างล่างกับข้างบนมันตรงกันผมมั่นใจได้ว่าบนแน่นอนครับบนที่ไหนครับข้างล่าง
บ่บนแน่นอน
สามตัวข้างล่างมันตรงกันครับข้างบนครับ
อืม เอาตัวใด
เลขล่างหาตัวเดียวครับเลขล่าง
ตัว วิ่งล่าง ล่างเด่นล่าง เด่นล่างห้าตัวเดียว
ครับบ่พลาด
ค่ะ ถ้าตรงกันแบบนี้เนาะ
แม่นครับ4กับ5นี่ ทุกหน่วยนี่ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับก็4กับ5ล่ะแต่ว่าต้องหามาใส่นี่อยู่ครับสี่
อ๋อ งวดก่อน8 กับ9โอ้ย
เพราะว่า
J Dang ก็บ่ได้มอง โอ้ย
ครับ
ดวงเป็นนำดวง
คือจังที่ผมเคยบอก J Dang ไว้ล่ะช่วงนี้ กำลังไปได้ดีนะครับแต่นี่เขา หาดวงยังนี่ก็ทำตามไม่ครับบ่เสียหายดอก
ค่ะ แม่นแม่น
ครับนี่มันบ่หลายตัวนะครับผู้มักเล่นผู้มักตามก็คือเอาไปหาใจได้เลย
มองมอง เอ้าเอ้า เอ้า เอ้ามันสิเป็น55ได้บ่ ฮะ J Dang อาจจะได้มา55เด้
อันนี้ หาที่เราก็
อาจจะได้มา55เด้
ถ้าถามผมเนาะ ผมมักส่วนตัวนี่
อืม ค่ะ
95ครับ
บ่
ครับ
95
มักส่วนตัวนี่ครับอันนี้
อ๋อ
ให้ไว้นะครับ
มาส่วนตัวมาส่วนตัวเนาะเอ้า
ให้มักสักตัว ครับให้มักตัวเดียวสักครับ95ครับตัวเดียว
ท่าน ก็หาเนาะ เอาหาใส่หาหาผู้ใดมักตัวใดเอาหาตัวมาใส่เนาะเขาเจ้าได้สองก็มาใส่ 25เขาเจ้าได้สามก็ใส่35คันได้สี่นี่คิดว่าสิบ่มานำกันแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
คือจังผมบอกไว้ในตอนต้นแล้วว่าถ้าสองสูตรนี้ถ้าเพิ่นมาตรงกันแล้ว เพิ่นสิบ่มานำกันนะครับตัวบนกับข้างล่าง
อืมเนาะ
4 5 4 5 6สิบ่มานำกันกับ4
เอ้า
5ครับสิมา4กับ5นี่ยืนได้เลยครับต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัว10หน่วยบน
สมมุติว่าถ้ามันเป็น55นี่สิมาได้บ่กรณีนี้
ถ้ามันเป็นเบิ้ล เป็นเลขเบิ้ลมันก็บ่แน่ครับเป็นเลขหามมันก็บ่แน่แต่ว่า ตามเฮ็ดมาเพิ่นบ่ค่อยมานำกันนี่ครับ
อืม
บ่มาเลยนะครับบ่มาเลยจัง
นอกจากสิเบิ้ล
8จัง8กับ9หรือ0กับ1สิทำถ้าหาเพิ่นได้ตรงกันแล้วสิบ่มานำกันนะครับ
อืม สมมุติว่าเด่นบนสองตัวนี่ห้าสามตัวนี่ห้ามันก็สิบ่มาหาหานำกันนี่บ่
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้วินิจฉัยแล้วก็
เนาะ
ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับเนาะว่าเพิ่นสิซื้อตัวใดครับ
แต่ที่แน่ๆมาหาแล้วล่ะติเนาะ แต่ที่
ก็คือ4กับ5นี่ ระหว่างสองตัวนี่ล่ะผมบ่ได้ให้น้ำหนักว่าตัวใดตัวหนึ่งดอก
ค่ะ
คือมีสิทธิ์มาได้ทั้งสองตัวนะครับ
บ่เสียเข้าเจ้าของดอกว่าถ้าว่าหาหามา
ครับก็คือ ที่ยายแดงไปหามามั่นใจว่าเจ้าใดที่เพิ่นให้แม่นละงวดเมื่อกี้บ่หลุดละถ้าเพิ่นให้มาอีกก็เฮาก็เอามาใส่กันเบิ่งสินะครับ
อืม อ๋อนี่
ถ้า FC เพิ่นเบิ่งหรือว่าเพิ่นบ่มั่นใจให้เพิ่นเปิดไปเบิ่งคลิปนี้กันย้อนหลังได้เลยว่ามันเข้ามาจังหวัดจังหวัดละ
แม่นแม่นแม่น
นะครับ เพราะว่าปีนี้นี่หลุดแค่งวดเดียวครับปีนี้ 65
เขาเจ้าก็ตามอยู่ J Dang ลืมว่าคุณยิ่งยงอันบ่เข้าเพิ่นคนก็ยังคอมเมนต์มาอยู่ว่าเซียนยิ่งยงก็เข้าเต็มๆนะเก้า J Dang เพิ่นยังว่าอยู่
ครับจับคู่ผมอาจสิบ่แม่นดอกแต่ว่าเลข วิ่งนี่ผม confirm ไว้เลยว่าผู้มักออกกำลังกายนี่
อืมแม่น
บ่ผิดหวังครับแล้วก็บ่ขาดทุนพร้อม
แม่นคนเล่นเป็นก็หาไปหาตัวใส่ เออเนาะ
แม่นครับ
ค่ะเอา
ข้างล่างนี่ผมได้หาตัวเดียวเนาะข้างล่าง
ค่ะ หาตัวเดียว
ครับ
เอาบางงวดเข้าบางงวดบ่เข้าเด้เนาะหานี่เนาะบางทีก็เข้าตรงๆเด้เนาะ
ครับ ฮะ
หานี่
ครับ
งวดนั้นก็เข้าอยู่
ครับก็
ไอ้
มัน ถามว่ามันก็มีงวดหลุดงวดเข้าอยู่นะครับ
จ้ะ แต่ว่าผู้สิทำบุญสิไปวันเสาร์ที่เท่าใดคะ
ไปวันเสาร์นี่เป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่ล่ะที่7ที่8 ที่8 บ่วันเสาร์นี่ครับ
ที่ 7บ่ ที่ 8บ่
แม่นครับ
อ๋อวัน
ครับ
โอ้ย
ผมสิไปทำบุญ ซอยเพิ่นสร้างโบสถ์นะครับตอนนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดได้ไปแล้ว50%
เดี๋ยว
แล้วล่ะนะครับผมก็ไปเรื่อยๆ
เจ๊แดงก็สิซอย J Dang ก็สิซอยตามกำลังเงย
ครับครับครับ
ถูกเลขสองงวดได้กินเข้าไปหลายมื้อวันที่7มื้อฮื้อนี่ J Dang สิเดินทางไปสุรินทร์ สิไปบ้านขยองหาหลานวันเกิดหลานก็สิไปแจกข้าวปลาอาหารคนยากไร้
ครับ
กับเด็กน้อยเออไปกับพหัสนั่นล่ะมันก็เลย
อันนี้ผมก็
ว่าจั่งซั้นก็อยากไปนำอยู่
โอนเงินไปซอย เขาเจ้า น้ำท่วมนะครับ
เออจั่งซั้นก็สิอยากไปนำอยู่สิผ่านบ้าน J Dang อยู่เดะเนาะ โอ้ยเสียดาย
ครับ เอาเป็นโอกาสหน้าก็ได้ครับ ผมก็เที่ยวไป
เนาะ
ดูอยู่ดอกครับ
แม่น
แม่น จากพระอาจารย์มันก็
เอา สิร่วมบุญนำธนาคารกรุงไทย 6785401453 เนาะค่ะ โอนเข้าเบอร์บัญชีคุณยิ่งยงได้
สัปดาห์ก่อนเลขสิออกนี่ ผมก็ไปสกลอยู่อาทิตย์หนึ่งพุ่นเด้
บ่
ครับ ผมไปอัน ขึ้นวัตถุอัน ขึ้นทะเบียนวัตถุโบราณอยู่อัน อยู่แถวๆ อันหนองหานนี่แหละครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสกล
อ๋อ ไปลงทะเบียน
ไปอยู่ 5-6 มื้อเหมือนกันครับ ไปอยู่ 5-6 มื้อพุ่นน่ะ
บ่
ผมได้เลขมา ผมย่านมันบ่เข้า ผมเลยบ่ได้โทรหาเจ้า
โอ้ย ตัวใด
อันได้ 50
โอ้ย คือว่าโทรบอกเนาะ บอกกัน
ถ้าเว้านี่คือเป็นความฝันเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าผมบ่รู้ว่า
ค่ะ
ผมก็บ่เคยเบิ่ง ผมก็บ่ค่อยได้เบิ่ง ผมก็บ่ค่อยได้เปิดเบิ่งอันคลิปของลูกสาวเจ้าเด้
จ้ะ
อะไรอันเดือนอะไรนะ
สกาว
สกาวสิเห็นบ่
แม่น
ผมฝันเห็นลาว
โอ้
เออ ใส่ชุดงามงาม
ป๊าด คือบ่โทรมาบอก
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังสักอย่าง ผมก็เลยว่า อันผมมาเห็นคลิปย้อนหลังดอก บัดนี้แท้เลขไปอยู่นำลาวแล้ว
โอ้ยเนาะ
เนี่ยครับ เห็นลาวใส่ชุดไทยงามงามมาฟ้อนอยู่ ผมสักอย่างนี่ล่ะ ผมก็บ่เป็นครับครึ่งอยู่นะครับ
บัดนี้ก็ได้ฟ้อนอีหลี ไปฟ้อนปู่ศรีดาราม ไปให้ปู่เหยียบไว้ 05 กับ
ครับ
08 ว่าซั่นว่า
ผมก็บ่รู้คือกัน ผมมาเห็นอันเจ๊แดงลงคลิปฟ้อนอิหยังนี่ล่ะ ได้มีโอกาสได้เปิดเบิ่งกันนะ บัดนี้แท้เลขไปอยู่นำลาวตัวนี่นะ ผมก็บ่เคยฝันเห็นลาวจักเทื่อดอกนะครับ
โอ้
ครับ เป็นความฝัน ผมก็บ่กล้ามั่นใจ ก็เลยบ่ได้โทรหา ย้านว่านอนหลายฝันหลายพร่ำเพรื่อนะครับ
เออ แม่นอยู่ ก็บ่อยากเสียความฝันเจ้าของเนาะ
ครับ ผมไปขออยู่ปู่อยู่บึงหนองหานว่าผมไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุโบราณโดยตรงอะนะ ผมสิมัก เพราะว่าแนวแบบนี้เพิ่นสิมักมาให้โชค แต่ผมบนไว้ว่าสิไปทำบุญหม่องนั้นหม่องนี้ เพิ่นก็มักสิให้โชคอะนะครับ
เออ ได้ซื้อบ่ล่ะบัดนี้
บ่ได้ อันนี้ครับ
ได้ซื้อบ่ล่ะ ได้บ่
ได้ 500 ครับ ได้ 500
โอ้ ยังดีอยู่ซั่น
ก็พอได้ทุนคืนอยู่ครับ ได้โชคไปเรื่อยๆ กับได้เลขวิ่งเจ้าของล่ะ เพราะว่าเจ้าของสิบ่เคยพลาดได้เจอเลขวิ่งติดตามตลอดนะครับ แม่นบ่ได้งวดนี้งวดหน้าก็ต้องมาครับ ผมได้วิ่งต้องได้ขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าผู้ใดตามเลขวิ่งสองตัวผมนี่บ่ขาดทุนครับ แล้วก็บ่ผิดหวัง
บ้านเจ๊แดงหั้นบ่ได้เล่นเลขวิ่งจักเจ้า เจ้าใดก็ได้ นอกจากโซซื้อกรุงเทพฯ
ถ้าเฮาบ่เล่นเลขวิ่ง เฮาก็หาตัวใส่ที่แม่น ถ้าบ่มั่นใจรูดมันไปเลยครับ
นะ
บน เพราะว่าจั่งใดถ้าเฮาซื้อมันก็หลายตัวอยู่แล้ว รูดมันไปซะเลยครับ เลยฮอดศูนย์เลย มีฮอดเก้าเลยครับ
โอ้ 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 โอ้
จั่งใดมันก็มาตัวใดตัวหนึ่งแล้ว
รูด 05 05 จนถึง 95 เลยติ จั่งซี้เนาะ
แม่นครับอย่างหลายก็
อ๋อ ถ้า
ถ้าไปกลับแล้วก็เบิด 20 ตัว ถ้าเฮาซื้อเลขตัวอื่นใหญ่ๆ ไปก็เบิด 23 ตัวคือเก่าซี้นะครับ
เบิ่งเจ๊แดง
ไปเลย ชัวร์กว่านะครับ
พวกบ่มีโชค บ่มีโชคคือเจ๊แดงสเปะสปะ เอาเจ้านั่นบ่มาถืก เจ้านี่ก็บ่ถืก เอา โอ้ย งวดหน้านี่ถืกแน่นอน
ผมสิวิเคราะห์เลขให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าผู้ใดได้เลขตัวนี้ไปแล้วปุ๊บ ไปหาเลขกำลังวันครับ มาใส่
อ๋อ
เลขกำลังวันหรือวิ่งประจำวัน หามาใส่ เลขวิ่งนี่ พวกเลขวิ่งประจำวันนี่ มันเป็นเลขโสรถส่วนมาก หลุดได้บ่เกินงวดครับ ไม่คือเก่า
มันมีหวยพ่อใจดี บ่เคยผัดผิดจักเทื่อ เลขวิ่ง เอ้ย เลขหลักสิบเพิ่นน่ะ งวดนี้เพิ่นให้ 2 กับ 3
งวดก่อนเพิ่นให้อิหยังครับ
งวดก่อนให้ตัวใดถืกคือกัน งวดก่อนถูกทุกงวด บ่เคยผิดจักงวด
ครับ เอามาประกบกันใส่กับของผมก็ได้ ครับ ไปก็ลองเบิ่ง มันบางครั้งมันอาจสิเป็นเลขที่บ่งาม คนบ่มักดอก แต่ว่ามันมักออกนะครับ
บ่มักกันแล้ว <laughs> 25 35 บัดนี้ โอ้ย เอามาใส่
ครับ นั่นล่ะ เลขงามๆ งวดที่มันออก 30 มันบ่ ผมให้ 2 กับ 3 ติ
แม่น
ผมได้บอกผู้ใดอยู่บ้านหรือไสก็ซ่าง ผมว่าสิพาไปทำบุญซื้อเอาแน่ ก็บ่มีผู้ใดซื้อมา แต่เลขบ่งาม บ่งาม มันออกมาเบิ่งในบ้านนี่ มันนำหาผมมาตั้งบ้าน
ดวงคน
ได้เลขมาแต่ไส
มันเป็นนำดวงวาสนาอยู่เด้ ไปแห่ซื้อตัวที่มันบอกดวงคนเฮามันบ่มีพร้อมกันนั่นนะ
ครับ แล้วจั่งใดหาไปหาปู่หาฝันดีเนาะ สิโทรบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลย
ถ้าได้ไปนอนต่างถิ่นจั่งซั้นนี่ ผมมักสิฝัน
มักฝันแม่น เอ้า คันฝันเห็นเจ๊แดง เลขนำเจ๊แดง เลขนำเจ๊แดงหลายตัว ยังบ่ทันได้เลขเจ๊แดงตอนนี้นะ ยังบ่ทันได้ฟันธงว่าสิวิเคราะห์ตัวใด ถ้าเซียนต่างๆ อยู่นี่ล่ะ
ครับหามาใส่กันเบิ่งกัน
ค่ะ
อย่าพาไปตัดสินใจ เลขมันทันได้ออกง่ายดอก
แม่น แม่น แฮงเจ็บหลาย
อันบัดนี้ อันมาตัวแดงมาบัดนี้ ซื้อก็บ่ได้ ไปมาก็บ่ออกคือเก่าสิ
เจ็บหนักเด้อค่ะ เจ็บหนัก เจ็บหนักสองงวดแล้ว
มันเมื่อกี้ก็บ่ถืกบ่ครับ
บ่ มันก็เลยบ่ม่วน เดือนสกาวบอกแม่ซื้อแม่สองตัว 0580 0508 กลับกันไปมาเท่านี้ เจ้าบ่ต้องซื้อตัวอื่น แม่ก็ไปซื้อแต่ 0880 ลอตเตอรี่นั่นน่ะ เออ 50 เพิ่นบ่เอา โอ้ย ดวง ดวง
แปลกใจอยู่ว่า ผมบ่เคย ผมก็บ่ค่อยได้เห็นหรอกนะ ผมก็เห็นมันผ่านเวลาเจ้าแท็กมาในเฟซบุ๊ก ในยูทูบเนาะ
ค่ะ
ของเดือนเก่า นั่นวันที่ 28 29 ว่าแต่ก่อนผมสิกลับมาขอนแก่นนี่ ผมก็ฝันเห็นลาวนั่นล่ะ โอ้ย โทรหายายแดงเนาะ โทรไปอีกบอกหลายตัวก็ว่าบ่ถืกอีก แต่เขาจะเงินไปหลาย
บ่ว่าคันมาจั่งซั้นก็สิได้บอกลูกเด้ อันนั้นคุณยิ่งยงฝันเห็นแต่งตัวงามๆ เลขมันสิอยู่นำมึง ก็ต้องบอกลูกว่าจั่งซี้ มั่นใจเข้าไปอีก ก็สิได้นำลงไปซื้อลงไปอีกจั่งซี้นะ
มันก็บ่รู้ ย้านบอกไปแล้ว เกิดมันบ่เข้านะเกรงใจนะครับ
เพราะว่า ถ้าเฮาสิถูกเลขนะ คนอยู่บ้านนี่ชอบจะฝันเห็นนะ พวกเฮาเบิด คนแถวบ้านนี่ ออกมามันก็แม่นอีหลีนะ
งวดที่ 35 ผมถือนำยายแดงนั่นล่ะ ผมก็ฝันเห็นยายแดงนี่ล่ะ ฝันเห็นเฮียนเห็นหยังนี่ล่ะครับ งวด 35 นั่นน่ะ
แม่น ปีกายนี่เนาะ
ครับ เดี๋ยวจั่งใดหาเดินทางไปหาได้ไปนอนคืนหาฝันดีแล้วสิโทรมาสะกิดหรอกครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวว่างๆ โอนให้มื้อนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำบุญนำกันเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมผู้ใดอยากทำบุญนำเพิ่นนะ ร่วมสร้างอันโบสถ์อยู่พุ้นแหม อยู่ทางอันติดๆ อันบึงโขงหลงพุ้นแหมค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็แม่นบ่นั่นสิอยากไปอยู่ บ่ทันเห็นจักเทื่อแถวบึงโขงหลงน่ะ เดือนสกาวกับมดเพิ่นไปหลายเที่ยวแล้ว แต่ว่าเจ๊แดงบ่ทันได้ไปจักเทื่อ ติดสิไปเยี่ยมหลาน วันเกิดหลานวันที่ เกิดหลานวันที่ 9 บัดนี้เจ้าของก็สิ วันที่ 10 น่ะก็เป็นบุญ กลับมาบ่ทันก็เลยสิไปวันที่ 7 วันที่ 8 อยู่ ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งให้คนนั่น อันผู้มีรายได้น้อยอยู่บ้านขะยองเนาะ กับเด็กน้อย บอกเพิ่นหารายชื่อไว้ให้แล้ว แล้วก็สิกลับมาวันที่ 9 เพราะวันที่ 10 ก็เป็นมื้อวันพระ วันที่ 11 ก็เป็นบุญบ้านเนาะค่ะ ก็เลยไปก่อนกำหนด วันเกิดลูกหลานก็วันที่ 9 ตุลาเนาะค่ะ ลูกคนน้อยเพิ่นอยู่ ม.2 หรือ ม.3 นี่ล่ะนะ ใหญ่แล้ว วันเกิดตอนนั้นก็วันเกิดอ้าย จนเพิ่นอยู่ ม.4 แล้ว น้องก็สิอยู่ ม.2 ประมาณนั้นล่ะ คันแม่น เจ๊แดงก็จำบ่ได้ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ทำบุญ ฝากทำบุญนำคุณยิ่งยงเนาะค่ะเนาะ ก็ทำได้นะคะ ที่เบอร์บัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอ ที่ขึ้นให้อันนั่น นั่นล่ะ โอ๊ย เจ๊แดงขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิทำบุญนำเพิ่น ก็โอนเข้าไปนามสกุลหลานวง ก็เป็นของเพิ่นแล้วค่ะเนาะ สร้างหยังนำกัน สร้างโบสถ์นำกันค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน มองหาไว้ค่ะ มองห้าไว้เนาะ บ่ผิดหวัง บ่มองหาผู้ใดมักสี่ก็เอาสี่ใส่แล้วแต่เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆต้องมาแน่ๆเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นหยังละเดือน
ก้อยกุ้งให้แน่
ก้อยกุ้ง มันสิเป็นยาก ไปค่ะเพิ่ม
ให้เร็วๆ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย